เดี๋ยวกูบ่มีเงินจ่ายนี่ อายสาวหน้าแตก เฮ้ย บ่ได้โต กูสิเอาไปซื้อกับข้าวมาเลี้ยงกันนี่ ไก่กูนี่ซื้อมาใหม่นี่ อ่ะ กูบ่ยืมก็ได้ เออ สิงาน แต่กูขอทวงหนี้มึงที่มึงค้างกูอาทิตย์ก่อน จบนะรวย เอ้า บักควายนี่แหม เป็นผู้หญิงนี่กว่าหมู่ สิแดกหยังกะบาดนี้ตอนแลง
มึงต้องย่าน มันยกกูมาช่วยแล้ว
เฮ้ย บักเบี้ยว จะมันไก่กู
เจ้าไม่ใกล้ตัวไม่ไม่แล้ว กูเจ้า นั่นกูเจ้าไม่หาที่แปลกอยู่เนี่ย
แต่ตอนนี้มึงกับคนนี้แกงที่สุดของกู
กูรู้แล้ว
เฮ้ย กูเกลียด เอากูแดกไกลๆ
โอ้ชิบหาย
กูแค่จะเดินมาบอกว่ากูจะมาขอนอนบ้านมึงสัก 2-3 วันได้ไหมช่วงนี้ กูขอโทษนะเว้ย
จี่ข้าวกินเบิ่งหนังเลยตอนนี้ไหม
กูขอโทษที่กูทำให้รู้สึกว่าเหมือนพวกมึงโดนหลอก กูขอโทษที่กูเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาจริงๆ
อีบ้า ใจอะไร มึงอะ กูไม่คิด
กูแม่งไม่เคยคิดอยากจะมีผัวเลยจริงๆนะเว้ย แต่พวกมึงรู้ปะ เช้าวันนั้นที่กูอยู่คนเดียว กูแม่งคิดไปต่างๆนานาเลยอะ ว่าชีวิตกูกับไอ้ขาวมันจะเป็นยังไงต่อ พี่แจ้มันจะรู้สึกยังไงที่รู้ว่าลูกชายตัวเองเอาผู้หญิงแก่คราวแม่ไปเป็นเมีย ชาวบ้านจะนินทากูว่ายังไง ทุกคนจะอิจฉากูไหม แล้วกูจะสามารถมีลูกกับไอ้ขาวเหมือนที่ผู้หญิงทั่วๆไปเขามีกันหรือเปล่า ลูกกูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย กูแม่งคิดไปสารพัดเลยว่ะ แต่จู่ๆไอ้ขาวแม่งก็มาเป็นแบบนี้ กูว่าการไม่มีใครแม่งก็แย่แล้วนะเว้ย ที่ ทนฟังกูพร่ำมาตลอด ทั้งหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครเข้าใจหัวอกกูได้ดีเท่ากับมึงสองคนอีกแล้ว